ยังไม่ได้รถอีกบ่อ้าย
ยัง
ยังไม่ถึกใจบ่
เอา5,000ไอ้กุ้งบอกว่า7,000
ล่ะ
เออเอา5,000บอก 7,000
5,000 6,000 หนึ่งบ่
ฮะ
เจ้า5,000 6,000บ่
เออ
เออ มันได้มันผ่อนได้บาท7,000บ่มันผ่อนได้ปี7 ปีบ่
เครดิตยังไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเป็นรถปี 17เดี๋ยวจะเช็คเครดิตก่อน
อ๋อแล้วเช็คยังนี่
ยัง
เช็คแล้วเขายังวันอนุมัติอยู่ เขาว่าจริงๆอ่ะเครดิตมันสิดีบ่ดีเนี่ยต้องเป็นหนี้ก่อน
<laughs> อ่า
แม่นบ่
เจ้าเป็นหนี้บ่
ก็บ่เป็นนี่แหละมันก็แฮงมันยังดีตัวบ่เป็นหนี้ โอ้ยเงินหลาย
<laughs> มันยากแล้วเนาะ
แม่น
เออเจ้าบ่เคยเป็นหนี้เด้เขาก็เลยบ่
ก็ตึก
ฮะ
คนบ่เป็นหนี้นั่นล่ะเครดิตดีอ่ะ
เออก็บอกธนาคารเขาเนี่ย
ไอ้ตุ้มที่ มันเป็นอีองอีอ่อนนี่อ่ะตุ้มนั่นล่ะ
<laughs> เออ <laughs>
มันเครดิตเออ
เฮ็ดให้เสียแม่นบ่ เฮ็ดให้เฮาบ่เคยกู้นี่เสียไปนำแม่นบ่ <laughs> เออเรามาเครียดเฮ็ดให้เฮาบ่เคยกู้นี่มันต้องมาเออ
แม่นของเขาไม่น่า
บ่ไว้ใจเฮาจังได๋แม่นบ่
สิเอบวกบวก
เออเฮาอุตส่าห์รักษาเครดิตเจ้าของไว้
ถูก
บ่กู้แม่นบ่
ถูก
เออบ่เข้าใจเฮาเด้ธนาคารนี่เออ <laughs>
ตกลงกับว่าสิ ไอ้
มักยัง
อันไหนก็กุ้ง
ค่ะ
ไอ้กุ้งถ้ามีวะ
<laughs>
ถ้าตัวนี้ปี 2017 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 395,000
สี่ประตูพร้อม
390,000
395,000 ค่ะ
รถตำรวจมั้งนี่
รถตำรวจรถตำรวจรถบ้าน
รถตำรวจ
เออ <laughs> รถตำรวจกับคนคือกัน
ก็แม่ผมก็
เออทหารกับคนคือกัน
อยากได้
เออ
ว่าไม่ดังหรอกเลี้ยงเขาเลี้ยงผมเป็นไปรษณีย์เห็นมั้ย
<laughs> อ่า
ผมเป็นไปรษณีย์เดี๋ยวผมหยิบเอารถไปงามๆเนี่ยไปออกเอ็กซ์เรย์เนี่ยไปขูดก็ไปต่อยุค่าอะไรหรอก
อ๋อ
เสียดายรถ
อ๋อเสียดายรถ <laughs>
เออก็ต้องเรียนแบบนี้
นี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แม่นบ่ ถ้าพูดถึงว่าเอ้ยถ้าร่ำจะรวยมาเอ้ยเขาจังออกตัวพูดเขาจังออกตัวดีอย่างนี้แม่นบ่
เดี๋ยว นี่แหละนกน้อยสร้างรังแต่พอตัวพออย่าไปขับตัวใหม่ไปขูดอย่าไปขูดต่อยูคา
ถูก
มันไม่คุ้ม เออ
เนี่ย
<laughs>
หาแบบนี้แหละไปส่งไปรษณีย์มันก็ยังอีกคุ้ม
นี่แหละ ค่อยคุ้มนี่แหละ
แม่นว่าเออก็จะไปส่งหลายตรงนี้
ส่งถึงๆนี่แหละบ่
ก็คือ บอกว่าขาบอกว่าเอาประมาณ5,000
5,000บ่บ่เบิ่งแคปล่ะแคปมัน6,000บ่
5,000
แคปก็อยู่ประมาณ
6,000
จาก335ใช่ก็ยังอยู่6,000
เจ้าบ่แคปล่ะเจ้าสี่ประตู
นิด
อันใดก็ได้ว่าตัวนี้
เอาเบิ่งแคปก็ได้มันจะได้ผ่อนถูกลงแล้วแต่แล้วแต่
แคบมันก็ประมาณอะไรวะพง40,000
ก็อยู่ประมาณ6,000นิดๆ
60,000 40,000ใช่ไหม ไม่ที่มันลด
จะถูกกว่าคันสี่ประตู 40,000
มันจะถูกกว่าสี่ประตูเด้ ถูกกว่าสี่ประตูประมาณ4-5 หมื่น มันก็จะผ่อนถูกลงใช่
40,000-50,000 ใช่ไหมเออใช่
จาก7,000มันก็จะเหลืออยู่6,000
แคบนี่มัน5,000เคยเบิ่งในคลิปนี่
เออมัน5,000ไปปลายรวมประกอบประกันชีวิต
นั่นก็จะว่าประกาศไปเนี่ยมันมารอบหลังนี่
จะมีพวก
5,000 <laughs> ไปปลาย
ในส่วนของพวก
อายุเออ
ดอกเบี้ยพวกประกันต้องรวมเข้าไปอีกค่ะ มันก็อาจจะ
เออ
เท่านั้นเอง
เพิ่มเข้ามา
แล้วไอ้แม็กหมึกอะทำไง
อ๋อกระเซ็นเนี่ยมันผ่านก่อนเดี๋ยวจะเอาอะไรยังไงจัดให้เบิดนั่นแหละ
กุ้งบอกว่าเท่าไหร่นะถ้าแม็กถ้าเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่20,000ใช่ไหม
20,000แม็ก
นู่น
ใช่
20,000อยากจะได้ฟรีบ่เดี๋ยวหาแม็กมือสองให้ก็ได้ไป
โอ้ยกะเฮ็ดเอาออกคลิปนะนี่ หาบอกไปเรียนเด้
<laughs> เดี๋ยวจัดล้อไม้ให้เลยไป
เดี๋ยว อยู่พี่ว่าเรียนได้ออกคลิปนี่
นี่ออกคลิปนี่แหละโฆษณาให้เจ้าพร้อมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ตามนั้นแหละกุ้งเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่ไปเอาใบนี้ให้เกิดถ้ามันได้หรือไม่ได้
ได้ ค่ะ
พี่ก็ว่าอีกทีหนึ่ง
มันต้องได้ดิ
ไอ้ที่ก็ไอ้โทษด้วย นี่ก็อยากให้เป็นหนี้จังเลย
<laughs> <laughs> ต้องได้ดิมาแล้ว
ถูกใจคันไหนคะ ถูกใจคันไหนคันนี้บอก
เดี๋ยวพี่ไปดู มันมีกุญแจไหมเนี่ย พี่ก็อยากจะดูว่าไมค์มันเท่าไหร่มันก็ประมาณแสนกว่า
ไม่แสนวัน 120,000 130,000ตรงนี้รถเขาศูนย์ตลอดใจ120,000
120,000 130,000ใช่ไหม
130,000 ประมาณนี้
แต่พี่เห็นใน เมื่อวานก่อนนี่มั้งเป็นแถวเลยทำไมมันหายไปเยอะจัง
โอ้ก็ขายดีเนาะก็เขามาเอาคือจังเจ้านี่แหละพายกระเป๋าเอกสารมาพวกคืออันนี่แหละมันขายดีเนาะ <laughs> ผู้ใดพายกระเป๋ามาครบเอกสารมาครบเขาก็ขี่เมื่อบ้านขี่เมื่อบ้านแล้วเนาะ จะเบิ้งภายในบ่เดี๋ยวให้เซลไปหากุญแจมาให้เบิ้ง
ก็ ให้เดี๋ยวไปดูสองคันนั้นดีกว่ากุ้งเดี๋ยวไปดูสองคันแล้ว
โอเคอ๋อข้างในเหรอคะ
ก็มาดูคันนี้อีกคันหนึ่งดีไหมเพราะพี่อยากรู้ว่า ไอ้พี่อยากรู้ว่า ไมล์มันเท่าไหร่แต่ถ้าไมล์ประมาณสัก10,000กว่าพี่ก็จะเอา
โอ้ไม่หมื่นกว่าอีก <laughs> คือเอาหน่อยเถอะไม่หมื่นกว่าโลมันปรับไหมแต่แล้วรถหน่อยเล่นหน่อยปะนะเจ้าก็ได้
ผมชอบไอ้นั่นนะไอ้ชอบ611อะนะ
611จำเอาทะเบียนได้พ่อมอีก
เอ้าก็รู้
เหรอ
เสียง
อ๋อสุดยอดแสดงว่า FC ตัวจริง
แต่ไม่ได้ติดตามนะ
ดูแต่ว่าไม่ติดตามอีก
ยังไม่มีเวลาที่จะซื้อ
อ๋อ
ถ้ามันเวลาจะซื้อก็ไปติดตาม
โอเคโอเค
แต่ก็มีตลอด
โอเค โอ้ย นี่เอาพุละคันเด้อพุละ
นี่ล่ะคันไหนอ่ะ
เอาพุละคันเด้อมาหลายคนพุละคันเด้อ
ไอ้ที่แคปแบบที่ว่า
พุละคัน โอเคครับพี่น้องเหตุงานอยู่ไปทีนี้อยู่ติดกันนี่แหละติดข้างๆเต้นนี่แหละ <laughs> ยินดีให้บริการครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเข้ามาเลยครับผมนะอยากได้อะไรก็เข้ามาคุยกันเนาะมื้อนี้ไอเสมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ